เวลาที่ใจเรามันร้อน เราก็ต้องพิจารณาว่า มันร้อนเพราะอะไร ไฟอันนี้มันเกิดมาจากที่ไหน มันผ่านเข้ามาทางประตูใด ประตูที่ว่านี้ก็คืออายตนะ อายตนะนั่นก็คือ หู ตา จมูก ลิ้น กาย นี่คือประตูทางเข้า ที่นำเอาสิ่งภายนอกมันผ่านเข้ามา และลงมาจนถึงจิตถึงใจ ใจเป็นประตูภายใน ตา จมูก ลิ้น กายนั้นเป็นประตูภายนอก ถ้าประตูภายนอกปิดไม่สนิท มันก็ผ่านเข้ามาลุกลามในใจเราได้ ทำให้เกิดความร้อน เวลาเราใจร้อนนี่มันเป็นอย่างไร ตอนที่มันร้อนนั่น อย่าเพิ่งเข้าไปยุ่งกับใจ ให้รู้เฉยๆ ว่ามันร้อน อย่าไปปรุงแต่งมัน เดี๋ยวมันจะกำเริบเสิบสาน ให้พิจารณาให้เห็นโทษของความร้อนใจ พิจารณาให้เห็นโทษของความวุ่นวายใจ พิจารณาให้เห็นโทษของความโกรธ ความเกลียด ความพยาบาท อาฆาต หรืออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในใจ หมั่นพิจารณาบ่อยๆ เราก็จะเห็น เราก็จะรู้ทันมัน อะไรที่มันเป็นโทษ เราจะปิดประตูกั้นมันทันที เมื่อมันเข้าทางประตูไม่ได้ มันก็ไม่มีผลอะไรต่อจิตต่อใจของเรา มันก็ทำได้แค่เพียงสัมผัสจากภายนอกเท่านั้น ส่วนภายในมันยังไม่ถึงใจ เมื่อเราทำได้ถึง ทำได้เป็นเช่นนี้ มันจะเกิดความระวัง รักษาระดับจิตใจให้คงที่ อะไรที่มันมากระทบ อะไรที่มันเกิดขึ้น เราก็ระมัดระวังในเรื่องอย่างนั้น ถ้าเรามีความสำรวมระวังบ่อยๆ จนเกิดความชิน ความชำนาญ ในการป้องกันอารมณ์จากภายนอกที่มากระทบ เราก็จะอยู่อย่างสบาย อะไรที่เข้ามากระทบ ก็จะกลายเป็นสักแต่ว่า ไม่มีผลอะไรต่อจิตต่อใจ เมื่อเรื่องภายนอกไม่มีอิทธิพล ไม่มีผลต่อข้างในแล้ว จิตใจก็พบกับความสงบเท่านั้นเอง ต้องรักษาระดับจิตใจไว้ให้คงที่ ไม่ขึ้น ไม่ลง ไม่โยก ไม่โคลง คนเราก็เหมือนกับคนที่ยืนอยู่ในสนามรบ รบกับอะไร ก็รบกับอารมณ์นั่นเอง เมื่อรู้ว่าตัวเองอยู่ในสนามรบ